ภารกิจหลักที่คุณกำลังจะได้ทำเร็วๆนี้คืออะไร สิ่งที่รับไปสิ่งที่ไม่ได้ไปผ่าน ใช้วิจารณญาณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการ guideline และกำลังใจ ฟังเพื่อความบันเทิง อ่ามา ภารกิจหลักที่คุณจะได้ทำคืออะไร ใบที่หนึ่ง อุ๊ย ใบที่หนึ่งติดมา ติดมาสามใบจบเลย โอ้ แสดงว่ามาพร้อมๆกัน แม่หมอจะไม่นับใบหรือเรียงใบ ใบแรกแม่ แม่หมอเห็นคือ เก้า เหรียญค่ะ The Fool และก็ Temperance ภารกิจหลักที่คุณจะได้ทำคือภารกิจส่วนตัวของคุณค่ะ ใครที่มีเป้าประสงค์หรือโพโพที่จะเป็นอิสระกับทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้ชีวิตตามเสียงที่ใจปรารถนา ใช้ชีวิตที่ไม่อยู่กับกฎกติการะเบียบแบบแผนที่มันย้อนแย้งสงสัย หลุดออกจากพันธนาการทั้งหลายทั้งปวง นี่คือภารกิจที่คุณจะได้ทำมันและทำมันสำเร็จด้วย ภารกิจอีกภารกิจหนึ่งจิตวิญญาณที่อิสระตื่นรู้เบาสบายแล้ว คุณกำลังจะได้ยูเนียนหรือลงเอยกับคู่บุญคู่บารมี คุณกำลังจะได้พบ คนที่ศีลเสมอกัน คนที่มีเป้าประสงค์เดียวกัน พูดคุยกันด้วยความเบาสบายและเป็นธรรมชาติ เพราะนั้นภารกิจหลักของคุณมันไม่ใช่ภารกิจ แต่มันคือสิ่งที่คุณทำมาถึงพร้อม แต่หลายๆคนนะ ไพ่เก้าเหรียญขึ้นอ่ะ แม่หมอชอบไพ่เก้าเหรียญมากเลย จะบอกว่ายึดติดไพ่เก้าเหรียญก็ว่าได้ เพราะไพ่เก้าเหรียญมันคือการ เห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง รู้ว่าตนเป็นอะไร แล้วไม่นำตนไปเปรียบเทียบกับใคร ใช้ทุกสรรพสิ่ง ใช้ทุกสภาวะแวดล้อมเพื่อขัดเกลา เพื่อเยียวยา เพื่อรักษาตัวเอง เพื่อเห็นความเป็นตัวเองและชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งใด ใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และมีความสุขสงบ ไม่ได้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นมากเกินไป มีความพึงพอใจในชีวิตของตัวเอง มีถ้าเรื่องของวัตถุเงินทองอ่ะ หลายๆคนอาจจะ เริ่มบริหารจัดการเงินได้ เริ่มมีความอิสระจากการเงิน ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้เศร้า ไม่ได้เครียด ไม่วิตกกังวลกับสตอรี่เรื่องราว อยู่เหนือความดราม่า ด้วยความเข้าใจไม่ได้หลอกตัวเอง แล้วก็เห็นว่าเวลาที่สุขสงบ เห็นว่าเวลาที่เรารู้อะไร เราเข้าใจอะไร เรารู้ได้เฉพาะตัวของเรา เรามีความสุขของเรา ไม่จำเป็นจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะ ใช้พลังมากเกินไปที่จะต้องอธิบายตัวเองกับใครคุณดูดิ อิสรภาพปะคะ อืม ใครจะคิด ใครจะพูด ใครจะเห็นยังไง คุณเป็นคนที่มีความแตกต่างในตัวของคุณเอง และคุณเคารพความแตกต่าง เคารพเส้นทางของผู้คน คุณจึงได้รับอิสระค่ะ เข้าสู่จิตเดิมแท้คืออิสระ ไม่ได้ถูกยึดเหนี่ยวโดยพันธนาการด้วยสิ่งใด ดีหรือไม่ดี สิ่งนั้นมาเพื่อเรียนรู้ มาเพื่อสนุก คุณเป็นนักเรียนรู้ตัวยง คุณเป็นจิตวิญญาณที่อิสระและมีความสุข คุณเป็นคนที่ เห็นทุกอย่างด้วยการเรียนรู้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีไม่ดี คุณสามารถที่จะกล้าหาญที่จะลองผิดลองถูก กล้าเรียนรู้ แม่หมอจะพูดว่าแม้แต่เหวข้างหน้าที่คุณเห็น คุณรู้สึกว่าถ้ามันเป็น สิ่งที่คุณจะได้ประสบการณ์ของมันน่ะ คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยความกลัวหรือกังวล คุณจะลองเรียนรู้ ลองเติบโตนะคะ เพราะอะไร เพราะมันเกิดความไว้วางใจตัวเอง ภารกิจหลังจากนี้หลายๆคนอาจจะได้ไปสู่ความ abundant อุดมสมบูรณ์ และภารกิจนี้คือภารกิจของคนที่พัฒนาตัวตนมาอย่างดีงาม ถูกขัดเกลามาแล้ว คุณเจอ Tower Moment มาหลายรอบ กว่าจะได้ กว่าจะได้ The The Fool แน่นอน เจอ Tower Moment เจอถูกขัดเกลา เจอการเตือนมาหลายรอบ เจอการย้ำมาหลายรอบว่าเอาแบบนี้ จะเอาแบบนี้แน่ใช่ไหม จะทำแบบนี้แน่ใช่ไหม แล้วคุณก็รู้แล้วว่าคุณจะเลือกแบบนี้ การเลือกของคุณเป็นอย่างอิสระค่ะ คุณไม่ได้เลือกจากพันธนาการทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอจะเห็นคือ คุณจะได้ใช้ชีวิต ตามสิ่งที่รู้สึกว่าพึงพอใจในตนเอง เบาสบายที่สุด ไม่แบก ไม่หาม ไม่หนัก ไม่หน่วง แม้แต่มีหรือไม่มีคุณสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เสมอ แม่หมอมีความรู้สึกถึงคนที่ไม่ได้ยึดกับอะไรเป็นหลักอะค่ะ วัตถุชื่อเสียงเงินทอง คือมีก็มี แต่คุณเอาความรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ดู ผู้เห็น ผู้เล่น ผู้สนุก แล้วถอยออกมาได้เร็วมากๆนะคะ จึงทำให้คุณเป็นคนที่มีความสะดวกสบายในการคิด ในการแยกแยะ เบาสบายต่อการวิพากษ์วิจารณ์ และคุณก็สามารถใช้ชีวิตที่ไม่ได้ทำตามออเดอร์ของผู้ใด รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ และสามารถที่จะเป็นอิสระต่อทุกสิ่งได้ ภารกิจของคุณคืออะไรนะคะ ไพ่ Temperance มา ภารกิจของคุณคือการมาเป็นสะพาน เป็นตัวเชื่อม เป็นพลังงานตรงกลางที่ทำให้ความแตกต่างเข้ากันได้ คุณอาจจะกำลังเจอมิตรภาพ เจอกัลยาณมิตร เจอคู่ partner หุ้นส่วน หรือเจอคู่ หรือบางคนเจอจิตเดิมแท้ของตัวเองและสื่อสารกับตัวเอง คุณสามารถทำให้โลกใบนี้มันไม่สุดโต่งได้ค่ะ แม้แต่เพียงพลังงานเล็กน้อยของคุณ คุณทำให้โลกใบนี้มีความพอดีพอเหมาะพอเจาะ แล้วมีความอิสระเคารพ นี่คือภารกิจของคุณ ภารกิจของคุณมาอาจจะมาบอกกล่าว มาเป็นตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาเป็นไอดอลอะค่ะ หรือมาแค่ทำหน้าที่ของตัวเอง ที่มีความสุข ที่ถูกขัดเกลา ที่พึ่งพาตัวเอง ที่พอใจในตัวเอง แล้วพลังงานนี้มันกลับกลายเป็นพลังงานที่ทำให้ทุกอย่างมันสมดุล นี่คือภารกิจที่คุณจะได้ทำนะคะ อืม อ่ะ แม่หมอขออนุญาตดูพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็คือพลังงานจากสิ่งที่คุณสะสมเอาไว้นั่นแหละ คุณงามความดีทั้งหลาย บทเรียนทั้งหลาย บทสรุปทั้งหลาย สติปัญญา ญาณปัญญา หรือฌานทั้งหลายที่คุณทำไว้นั่นแหละ ขอดูหนึ่งใบค่ะ ไพ่บอกว่า it's up to you ทุกอย่างอยู่ที่คุณแล้วแต่คุณ แปลว่าอะไร คุณมันไม่มีภารกิจที่ถูกฟิกมาจากใคร มันไม่มีภารกิจที่ถูกส่งมาว่าจักรวาลส่งคุณมาทำสิ่งนี้ คุณต้องเป็นสิ่งนั้น คุณจะเป็นสิ่งนี้ อิสรภาพและเสรีภาพที่แท้จริงอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะเลือกเชื่อ เลือกไม่เชื่อ เลือกปฏิบัติ เลือกไม่ปฏิบัติสิ่งใดก็ได้แล้วแต่คุณ เพราะแม่หมอมีความมั่นใจว่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้มี awareness มากพอ ที่จะไม่ใช่หมายความว่าอะไรก็ได้ในในจุดที่มันเป็นเบียดเบียนคนอื่น คุณจะอะไรก็ได้ในเส้นทางที่เป็นกุศลและเป็นความสุขค่ะ คุณจะอะไรก็ได้ในความรู้สึกเคารพเมตตา ปล่อยวางและให้อภัยผู้คน เพราะฉะนั้นแล้วแต่คุณเลย สนุกมาก หลังจากนี้แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะสนุกมาก เพราะอะไร คุณจะ create ยังไงกับชีวิตตัวเองก็ได้ แล้วก็ลงมือทำ เพราะว่าจิตใจคุณจะเบาสบาย เมื่อไรที่คนไม่ได้มีความกลัวในใจ แต่มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิต โดยไม่ประมาท ผู้นั้นจะเป็นอิสระต่อทุกสิ่ง และผู้นั้นจะสามารถ create ภารกิจของตัวเองหรือเป้าประสงค์ชีวิตด้วยตัวเองได้ นี่คือจิตเดิมแท้ที่แท้จริง จิตเดิมแท้ที่แท้จริงไม่ใช่การถูกฝังชิปมาว่าต้องเป็นสิ่งใด จิตเดิมแท้ที่แท้จริงคือเป็นอิสระต่อทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าคุณจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรก็แล้วแต่แม่หมอขอไม่ล่วงเกิน เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมใดๆ แต่แม่หมอพูดเลยว่าทุกจิตเหมือนกัน เป็นพลังงาน คุณจะได้เข้าสู่สภาวะนั้นค่ะ แล้วที่เหลือคืออะไร แล้วแต่คุณ ใครไปเล่นบทไหนมา ใครไปเรียนรู้อะไรมา ใครไปทำภารกิจอะไรมา มาแชร์ลิงแบ่งปัน คลิปนี้ แม่หมอทำขึ้นวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ถ้าแพลตฟอร์มนี้หรือคลิปนี้อยู่ถึงไหนถึงกัน คุณก็เข้ามาฟังได้ตลอด แล้วคุณก็สามารถจะมาอัปเดตข้อมูลตลอดว่าคุณไปทำภารกิจอะไรมา คุณได้เรียนรู้อะไร คุณเติบโตอะไร เพื่อให้เป็น community เพื่อให้เป็นสาร เพื่อให้เป็นพลังงานที่ทำให้ผู้คนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นี่คือเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ It's up to you เข้าใจหรือยัง ว่าเนี่ยคืออิสรภาพที่แท้จริง มันแล้วแต่คุณ มันอยู่ที่คุณ พรสวรรค์ ศักยภาพ ความสามารถ เอ่อ blessing ต่างๆ ทุกข์เศร้า ดีไม่ดี อยู่ที่คุณทั้งหมด คุณคือผู้ดลบันดาล คุณคือผู้สร้าง และคุณคือผู้ทำลาย อยู่ในตัวเองทั้งหมด แต่แม่หมอรู้สึกว่า ตามหน้าไพ่แล้วกันเนาะ เออ มันไปในทางที่สร้างสรรค์มากๆ พยายามที่จะสื่อสารคำที่มันมากกว่านั้น แต่มันได้แค่นี้ค่ะ เออ มนุษย์สร้างคำมาได้แค่นี้จริงๆ ที่เหลือจะรู้ได้เฉพาะตัว อนุโมทนาบุญกับทุกสรรพสิ่งทุกเรื่อง แม่หมอขออนุญาต เคารพต่อคุณงามความดี และคนที่มาสวมบทบาทที่ตรงข้ามกับคุณงามความดี ผู้คนเหล่านั้นคือบทเรียนค่ะ ผู้คนเหล่านั้นคือสิ่งที่สะท้อนทำให้เราเห็นการเป็นเรา หรือการเห็นสัจธรรมได้อย่างชัดเจน ไม่มีใครดีหรือไม่ดี ทุกคนมาแสดงบทของตัวเอง และทุกคนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นที่พึ่งพาให้กันและกันเสมอ ณ วันที่เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันไม่มีเราตั้งแต่แรก วันนั้นเราจะเป็นอิสระกับทุกเรื่อง แต่วันไหนที่เรายังยึดถือว่ายังมีเรา ก็ขอให้มีเราด้วยความรู้สึกมีเหตุมีผล มีความเข้าใจชีวิตและเคารพผู้คน สู่เสรีภาพ สู่อิสรภาพ ขอบคุณมากๆนะคะ